มาตรการจาก คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดลงสู่ระดับของ กรรมการโรคติดต่อระดับของพื้นที่อำเภอนะครับ ในส่วนจำนวนมากเช่นการสัมมนาประชุมจัดเลี้ยงแจกจ่ายอาหารหรือสิ่งของเหล่านี้นะครับ ถ้ามีไม่เกินพันคนเนี่ย ต้องขออนุญาตต่อศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคระดับอำเภอซึ่งมีท่านอำเภอเป็น เป็นผู้นำที่จะตัดสินใจนะครับในทีมของอำเภอนะครับ แต่ถ้าเกิดเกินพันคนขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตต่อคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับโดยที่จะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่ของจังหวัดของเรานะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือหากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาจากพื้นที่ที่ควบคุม ที่ผมนำเรียนไปแล้วเช่น กรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดสมุทรสาครเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งให้รายงานต่อนายอำเภอท้องที่ล่วงหน้าก่อนวันจัดกิจกรรม